เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม R.E.P.O. นะครับ ครั้งนี้มากับอีกแก๊งหนึ่งนะครับ ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยเขาเล่นเกมนี้กันมาก่อนแล้วครับ ผมมาเพิ่งจะเคยเล่นไม่นานนะครับ เขาให้ผมรับบทเป็นมือปืนนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นยังไงนั้นก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ มีตัว
ใช่ใช่มันเป็นตัวนั่งสมาธิอะถ้ามัน อย่าเข้าใกล้นะ
นี่ไง นี่ไง
โอเค ระวังแตกนะ
killer ฝากรับหน่อย เฮ้ยหล่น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  อุ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ อ่าเฮ้ย เฮ้ยอยาโอ้โหไอเวน นี่ไงใช้ใช้ชีวิตอุ้ยหูเยอะจังวะ นี่ไง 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 มาเยอะเหรอ เฮีย triple kill อ่ะ
เอ้ยเอาปืนไปชาร์จก่อนไปคน
ถ่ายแล้วเอ้ยพี่
คนเอาปืนไปชาร์จ ยิงเลยยิงเลย กระสุนเราเยอะ
นี่ไง นี่ไง
ไอเชียไม่บ้าพลัง
โอ้ปืนไฟ flamethrower แป๊บนึงนะผมขอดูหลังแป๊บนึงโอ้ยเฮ้ย โอเคถ้าถ้าถ้างั้นถ้าถ้างั้นแป๊บนึงนะ อันนี้อันนี้ตรงยัง เฮ้ย ไอเชี่ยแม่งติดง่ายเหลือเกินวัตถุไวไฟ
โห เอา ของน่าจะเต็ม
โอ้โห โคตรเยอะเลย
มีเอาเอารถเข็นไปเอาอีกได้สัก
เอาเอาอีกเหรอพี่
เออยิ่งยิ่งได้เยอะที่สุดก็ยิ่งดีอะ มีดาบกับนม
เฮ้ย
นมนม
ดาบดาบดาบอยู่ห้องซ้ายระวัง
เฮ้ยระวังระวังไฟจะ โอ้ย เอ้ยหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า มันอยู่ไหนวะ อืม โอ้โหช่วยไม่ทัน ไม่ ทีมช่วยเหลือพยายามช่วยแล้วครับ สุดความสามารถ
เดี๋ยวซื้อของแล้วไปรับอันมา
เออ โอ้สองแสนอ่ะมีบาซูก้าป่ะ
นี่ปืนใหญ่เห็นเปล่า
โอ้ยโอ้โหยจี้อันนี้มันเล่นของยากเหมือนกันนี่นะ
นั่นมันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ
ขีดนี่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่า
เฮ้ย โอ้โห proton cannon
เฮ้ยเอามาเอามา
ไม่ดีไม่ดี
เออเออมันจะไม่มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะ
ดีเหรอ
แล้วก
ปืน็เอาเอามาให้หมดเลย
เออของสำคัญเราต้องมีมือปืนหลายๆคน เอาไปให้หมดโหเรารวยมากอะเราเอาให้หมดเอากระทะไปด้วย
แมวไม่เอา <laughs> กระทะ
เอาได้มันของดีพี่
อ่าให้มันพกไปอยากซื้อให้มันซื้อ
เออเราเราผมมีตังค์ขนาดนี้ ซึ่งก็หลังจากที่บอกว่าอยากได้กระทะไปนะครับ พี่ของผมก็จัดให้เลยครับซื้อกระทะมาให้ แล้วก็ยึดปืนผมไปด้วย ผมก็เลยเหลือแค่กระทะแล้วตอนนี้
มามามาทุกคนขอแรงหน่อยไปไปตรงจุดพอยต์หน่อย
อันนี้พี่เอาปลาไปก่อน
เอารถเอารถเข็นไป อ๋อล่วงล่วง
ระวังร่วง
ตรงนี้ล่วงอ่ะ
โอ้โห เอาอะแล้วโยกไง เสียงอะไรอุ้ย โอ้
เฮ้ยใคร
ช่วยผี
ใครใครปืนสั้นยิงเออ
โอ้โห สวยงามอุ้ย นี่ไง เคก็ให้ไง
เข็นเลยเกม ไปรอที่จุดพอยต์กันเออระวังแตกระวังแตก
ราคามันเกินอย่าไปใส่
อุ้ย ชิบหาย
อ๋อ
เอ้ยเอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ออก แล้วก็เอาลูกแก้วใส่มันเปราะบางเกิน
โอเค ขอบคุณครับ ซึ่งผมก็เดินกลับมาถึงฐานแล้วครับ แต่ว่ารถเข็นยังไม่มาสักที แล้วคนจัดเรียงของก็ยังไม่มาด้วยครับ ผมก็เลยต้องเดินกลับไปตามซะหน่อย
ไม่ พี่
อะอ้าวโห เสียชีวิตไง ก็ว่าอยู่ว่าหายไปไหน แล้วตรงนี้อ่ะ อ้าว นี่ไง แล้วปืนเลเซอร์ก็เป็นของฉันไง เอาล่ะ ไป
แล้วปืนหมดก๊อกด้วยไง
เอาไปชาร์จก่อน เอาไปชาร์จก่อน ไม่ไง บัตเตอร์ นี่ อ้าวโห ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เอาไงดี <laughs> ของไม่เต็มไปหมดเลย เอาไงทีนี้ เอา เอา เอาหัวเขาเข้าไปหมดยัง เอ้ยไม่ได้นะ
ยัง
ต้องมีคนตายสองคนปะหรือคนเดียว
สองค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอะ
ใช่ไหมสองไหม
น่าจะคิดว่าสองนะ
สองไหมพี่
แต่ แต่ว่าหาย แต่ แต่เจออันเดียวอะ
พี่ปาล์มอ่ะ
เอาโยกเลย
เอ้ยเอ้ย วางวาง
เอาไงอะ
วางเถอะ
เราเอาไงกันดี
กลับมาเข้าก่อนไหมคะแล้วค่อยค่อยลุก
เอาโอเค งั้นก็ไป อุ้ย โทษที แรงไปหน่อย เฮ้ยเสียงอะไร
เอาขึ้นยังไงเอ้ย
อุ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย
โอ้ของแตกหมดแล้ว
ไปไหน มันไปไหนแล้ว
ไปแล้ว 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 เรา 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 เราขายก่อน ก่อนที่มันจะเสียหายมากกว่านี้
ของหล่นแตกไปชิ้นหนึ่งเลยสี่พัน
ก่อน ก่อนก่อนที่มันจะเสียหายมากกว่านี้ เดี๋ยวพี่ปาล์มจะอกแตกตายแล้ว
เอาเอามันขึ้นก่อน เอาม้าขึ้นก่อน
เสียงอะไรอ๋อ แง่แป๊บ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก่อนอ้าวไอ้เชี่ยนี่มาอีก
เอา
ดึงออกมาเร็วดึงออกมาเร็วเข้า
ดึง
ดึงออกมาเร็วเข้า เอ้ยไม่ทันขามาโอ้โห
ไม่ โอเค
โอเค รอดไปได้ ไม่เห็นตื่นเต้นเล็กน้อย
เอาแล้วหัวอ๋อ
พี่ปาล์มน่าจะแบบ กำหมัดอะ เอาไงดีเราเราจะ
อ่ะหนูปรับอ่ะ
เอาม้าเข้าก่อนแล้วค่อยเล่นดันรถผมว่าหัวไปจุดโอ๊ย
มาอีกแล้วเอเวน แม่งเอ้ยเดี๋ยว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 จัดการเอง
ข้ามได้ปะ
หนูมีอยู่สองแต่น่าจะ
คือเอาเอาม้ากับรถเข้าอ่ะ
มันมันไม่น่าได้อะตอนนี้เราแรงกันไม่ถึงอะ
ไม่คือมันทันแต่ต้องเอารีบ
เอาไปเข็นเข็นม้า ติด
โอ้ไม่ไป
ติด ติดม้า มันติดอะไรเนี่ย
เอารถเล็กออกไปก่อนเนี่ย
มันยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะมันบั๊กไปแล้วอ่ะ
ดัน
<laughs> เราว่าเรายอมแพ้ไหมไอ้หมาตัวเนี้ย เอามาดูดิเด็กมันหัวเราะไม่หยุดเลย
ช่วยกันแบกไม้สามคนไหวอยู่
อ่ะมาแบกเลยแบกเลย
อู้ปะ
อ่ะดัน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 
ออกมาออกมา รถไม่ได้เหรอรถเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย รถ อันนี้ได้เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ออกมาเร็ว โอ้ไม่ทัน
ได้จริงเหรอ
คือเมื่อกี้มันได้อยู่เว้ยแต่ว่าคุณไปเนี้ย
แม่
เมื่อกี้แบบว่าไปดันให้มันออกมาเฉยเลยอ่ะ
พี่ชายนายกรีดร้องกันแล้วรู้เปล่า
คิดว่ามันไม่ได้ไง <laughs> ไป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 อย่าไปซีเรียสเรา มีแรงมีสองแขนสองมือสองเท้า
ตู้เพลงนี่อีกอันนึงเนี่ย
เออโยกไป ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
เปิดจุดถัดไปก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาละ เอาจริงวะโคตรปวดหัวเลย เฮ้ย
โอ้ยยิงไม่โดน
ไปเลย นี่ไง Mega Beam Cannon
ไม่มีรถใหญ่
อ้าวไม่มีรถนี่หว่า
ไปหาจุดถัดไปก่อนอ่ะไปตรงไหน
เอา ไปไปไปหาจุดตัดไฟก่อนไป หรือเราจะเอาปืนใหญ่โอ้โหเฮียแล้ว
กบมากบมา
แป๊บนึงเอานั่นเอาปืนใหญ่อะปืนใหญ่อะรถถังฝั่งทน
ถือลูกแก้วให้แล้ว
โอเคมา เดี๋ยวจัดการเองโดยรถถังฝั่งทน อ่ะมันไปแล้วอะหายไปไหนแล้วอะ มัน despawn มัน despawn หายไปอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่เขาอยู่นี่
ปืนเล็กก็ได้วะ นี่โอเคเรียบร้อยแม่ปืนเล็กก็แรงนี่หว่า ปล่อยปล่อยไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เอาไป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 ไม่มีศัตรูเอ้ยชิบหายข้างหลังข้างหลังระวัง เฮ้ย นี่ไงวะโอ้ย มันตายไหม
แล้วปืนมันปิวอ่ะแล้วมาโดนผมอ่ะ
เฮ้ยจิบหาย หัวหัวมาหัวมา ไอ้ชิไม่ตาย หยุดอืออือโอ้โหแม่งเออ
ตายหมดเลย
แม่ง
เชียรีไหมรีไหมเกมเกม
ไม่ทันแล้ว
สองสี่หกโอไม่ทันแล้ว
<laughs>
อ่าแตก
เฮ้ย เฮ้ยพี่สี่ทุ่มเวลานอนผมพอดีเลย
เออนั่นดิ
อ๋อเออ
เรารู้เวลาไง
อ๋อไปก่อนนอน
ผมเมื่อกี้ตายเพราะแบบ
ก่อนนอนก็ต้องสักหน่อยวะ
<laughs> ก่อนนอนก็ต้องซัดกันสักหน่อย
ไอสัตว์มา
พี่เจ็บปวดมามากพอแล้วพี่
<laughs>
อีที่ไม่แตกวะ จะ
อุ้ย นี่ไง นี่ไง ให้รู้ซะบ้างว่าใครคือ warrior ของทีมนี้ นี่ไง อ้าว โอ๊ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ โอ๊ย เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน ลุกลุกลุกเร็วเข้า โอ๊ย ลุก อย่าพึ่ง ขอก่อน นี่ไงตอร์ปิโดมนุษย์ ลุกลุกสิลุกลุกเร็วเข้า อย่ายืนอ้าว แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเจปีกน้อย ไอ้เหี้ย อ่าทุกคนสามัคคีกันมาก
เจ็บปวดเหลือเกินนะ
จริง
เอาละครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับแหมสำหรับเกมนี้ก็มันใช้ได้เลยก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ